รู้ไหม การนอนหลับไม่สนิท ไม่ได้แค่ทำให้เราเพลียตอนเช้า แต่ยังเพิ่มความเสี่ยงโรคพาร์กินสันด้วยนะ เวลาเราหลับ ร่างกายไม่ได้พักอย่างเดียว แต่สมองก็ทำงานเก็บกวาดสิ่งสกปรกเล็กๆ ที่สะสมมาตลอดทั้งวันด้วยค่ะ ถ้าเราหลับไม่สนิท หรือสะดุ้งตื่นบ่อยๆ กระบวนการทำความสะอาดสมองนี้จะไม่สมบูรณ์ สิ่งที่สะสมก็จะค่อยๆ ก่อตัว และนี่แหละคือหนึ่งในปัจจัยที่เชื่อมโยงกับการเกิดโรคพาร์กินสันในอนาคต พาร์กินสันคือโรคที่เกี่ยวกับการเสื่อมของสมอง ทำให้ควบคุมการเคลื่อนไหวร่างกายได้ยากขึ้น มือสั่น เดินช้าลง หรือแม้แต่กล้ามเนื้อแข็งเกร็ง เพราะงั้นการนอนหลับลึกและมีคุณภาพจึงไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะคะ วิธีง่ายๆที่ช่วยได้เช่น เข้านอนตรงเวลา งดคาเฟอีนช่วงเย็น ปิดหน้าจอก่อนนอน และทำให้ห้องนอนมืด สงบ อากาศถ่ายเท การนอนดีๆ อาจเป็นเกราะป้องกันสมองเรา จากโรคร้ายในอนาคตก็ได้นะคะ คืนนี้ลองสังเกตตัวเองดูค่ะ คุณนอนหลับสนิทจริงหรือเปล่า